สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นรุ่น ฉลุนะครับ หน้ากากทองคำนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญ ฉลุสก ปีพ.ศ. 2536 ของหลวงพ่อคูณนะฮะ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระสภาพสวยนะครับ นี่ครับ สภาพสวยนะครับ ดูครับบรรยายด้วย ภาพแล้วกันนะฮะ นี่ครับ สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งหน้ากาก ทองคำแล้วก็เป็นเนื้อเงินธรรมดาที่ไม่มีหน้ากากนั่นเองนะครับ องค์นี้เป็นหน้ากากทองคำนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญหลักหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองคำด้วยนะครับ มีเนื้อทองคำด้วยนะครับ พระ สภาพสมบูรณ์สวยงามมากนะครับตรงนี้ นี่ครับ พระสภาพสวยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจพระเครื่องหลวงพ่อคูณสามารถที่จะศึกษาแล้วก็ เก็บสะสมกันได้นะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยก็ราคายังไม่ถึง หมื่นนะครับ ยังไม่ถึงหลักหมื่นนะ ก็เป็นหลักพันนะครับ สามารถที่จะ ส่งมาขายได้นะครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่า ส่วนท่านใดที่อยากจะเช่าก็ลองศึกษาดูนะครับ ผมพยายามลงคลิปวิดีโอไว้ให้พี่ๆได้ชมกันหลายๆคลิปนะครับ โอเคครับกราบสวัสดีครับ